เก็งโจทย์ TOEIC ประจำวันกันฮะ ข้อนี้ใน choice เนี่ยมีคำว่า time รูปต่างๆกันเฉลยเร็วๆก่อนตอบเป็นข้อ B boy นะครับ ข้อนี้ให้นักเรียนสังเกตจากคำว่า information เป็นอันดับแรกเลย แปลว่าอะไรนะ ข้อมูลเป็นคำนามถูกไหมฮะคำว่า accurate ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็น adjective แปลว่าถูกต้องฮะ accurate ถูกต้อง accurate ถูกต้อง and เนี่ยมักจะใช้เชื่อมคำศัพท์ที่มีหน้าที่ของคำเหมือนกัน เดาง่ายๆหลัง and เป็น adjective ไปแล้ว หน้า and ก็น่าจะ adjective คำว่า timely เป็น adjective ฮะแต่เป็น adjective ที่ลงท้ายด้วย ly ต้องท่องไปเป็นพิเศษเป็นข้อยกเว้นฮะ timely แปลว่าถูกเวลา timely ถูกเวลา ยกตัวอย่างเช่นครูเบิร์ตกำลังต่อยกับผู้จัดการบุ๊กเลย ตำรวจเนี่ยมาถึงแบบ timely ก็คือมาถึงแบบมาถึงแบบทันเวลาเป๊ะๆเลย ลักษณะนั้น เดี๋ยวแปลโจทย์ให้ฟังก่อนแล้วค่อยมาตัด choice อื่นเนาะเขาบอกแบบนี้ครับว่า the database ฐานข้อมูลเนี่ย will provide provide แปลว่าให้นะฮะ ฐานข้อมูลเนี่ยจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องและถูกเวลาครับ เกี่ยวกับสถานะปัจจุบันทางด้านธุรกิจฮะ ก็คือข้อมูลเนี้ยอัปเดตแล้วมัน timely แล้วมันถูกเวลาแล้วนะ ไม่ใช่เอาข้อมูลเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วมานำเสนออะไรแบบเนี้ย time ผิด เพราะเป็นคำนาม timing ผิด เพราะเป็นคำนามเหมือนกัน แปลว่า ทักษะการทำอะไรแล้วมันแบบได้เวลาที่ที่เหมาะเจาะนะฮะทักษะทักษะบางอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดดิกนิดนึงว่าว่าดิกเป๊ะๆเนี่ยเขาแปลว่าอะไรขออ่านตามดิกนะ คนไทยก็ใช้ทับศัพท์อยู่แล้วแหละนักเรียน เพียงแต่ว่า KruBird อยากให้แบบเป๊ะๆเดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยนะฮะขอยึดดิก Longman เป็นหลัก เขาแปลแบบนี้เขาบอกว่ามันคือทักษะในการทำบางสิ่งได้ถูกเวลาเป๊ะๆอันนี้คือทักษะนะฮะแล้วมันเป็นคำนาม มันไม่ใช่ adjective นะครับ ถัดไป ly อันนี้เป็น adverb ก็ผิดเช่นเดียวกัน ตำแหน่งที่หายไปเป็น adjective เพราะขยายคำนามคือคำว่า information ฮะ ฝากคำคมทิ้งท้ายนะครับ คำคมวันนี้เขาบอกว่า happiness always sneaks in a door sneak แปลว่าแอบย่องฮะ sneak แอบย่อง you did not think was open เขาบอกว่าความสุขเนี่ยมักจะแอบย่องเข้าประตูที่คุณเนี่ยไม่คิดว่ามันเปิดอยู่นะครับ KruBird เคยมีประสบการณ์ตรงก็คือว่าตอนที่อยู่มหาลัยอ่ะ KruBird ตั้งใจว่าอยากได้คะแนนวิชาออร์แกนิก เป็นวิชาเคมีวิชาหนึ่ง อยากได้ A ก็เลยอ่านถึงตีสามทุกคืนเลยขยันอยู่วิชาเดียว มีอยู่moment หนึ่งฮะคือ KruBird อ่านหนังสือได้ตามที่ตั้งใจไว้แล้ว แล้ว KruBird ขอพัก สิบ นาที ก็ไปยืนอยู่ริมหน้าต่าง แล้วก็รู้สึกในใจว่า เฮ้ย ทักษะการทำโจทย์ออร์แกนิกเราพัฒนาขึ้นมาก แล้วเราเนี่ยสามารถควบคุมตัวเองให้อ่านหนังสือได้นะ เราน่าจะได้ A นะ ตอนนั้นน่ะรู้สึกมีความสุขมาก แล้วรู้สึกว่าจิตใจอ่ะเรามีสมาธิจดจ่อกับการเรียนหนังสือมาก รู้สึกว่าเฮ้ย การที่เราอ่ะทำอะไรบางอย่างแบบตั้งใจเนาะ หลายครั้งอ่ะมันนำความสุขมาให้ เพราะเรารู้ดีแล้วว่าตอนนั้นเราทำไปเต็มที่แล้ว ได้ A จริงหรือเปล่าเนี่ยเราไม่ทราบ แต่เราสุขใจที่เราเนี่ยสามารถเอาชนะใจตัวเองได้ประมาณนั้นนะฮะ ดังนั้น นักเรียนอย่า ไปมองว่าการที่เราจะมีความสุขได้เนี่ยเรา อาจจะต้องทำสำเร็จก่อนนะ บางทีระหว่างที่เราอยู่ในกระบวนการเนี่ยความสุขมันแอบอาจจะแอบย่องมาทักทายนักเรียนก็ได้นะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ